ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเลยนะครับ ผมชื่อประภัสพล ไสยสุข จบมาจากราชมงคลพระนคร สาขาอาหารและโภชนาการครับ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ สาขานี้และวิชานี้นะครับ มีความสำคัญต่อชีวิตผมมาก เพราะอาหารเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผม ผมทำงานเกี่ยวกับอาหารมาโดยตลอด และเลือกที่จะเรียนอาหาร ผมสามารถหาอาชีพเสริมจากอาหารได้ เช่น บาร์บีคิว ขายหมูปิ้ง ขายลูกชิ้นปิ้ง และมหาลัยปีสี่ครับ ผมได้มีโอกาสไปฝึกงานที่โรงแรมปาร์ควิลเลจ แล้วก็ทำให้ผมได้ประสบการณ์มากขึ้น ผมเป็นคนที่ไม่ได้เก่งครับ ยอมรับไม่ได้เก่ง แต่ผมยินดีที่จะเรียนรู้เสมอ พอจบออกมาผมก็ได้ทำงานที่ท็อปมาร์เก็ต เพราะช่วงนั้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ผมก็ต้องขายของเป็นอาชีพเสริมเหมือนเดิม พอออกจากท็อปมาครับ ผมก็ก็ได้มีโอกาสมาทำงานที่สยามทาคาชิมายะครับ เป็นห้างญี่ปุ่น แล้วก็เน้นบริการลูกค้า ผมจะรับผิดชอบในโซนรองเท้าและเครื่องหนังครับ แต่ในขณะนั้นเองผมก็หาอาชีพเสริม เช่นทำอาหาร เช่นสปาเกตตี้ ข้าวผัด หรือกะเพรา หรือเมนูพื้นฐานนะครับ เพื่อให้พนักงานเลือกซื้อในราคาประหยัดกระเป๋าครับ แล้วก็ลดการใช้จ่ายของพนักงาน เหมือนเพื่อนช่วยเพื่อนประมาณนี้ แล้วเราก็ได้ประสบการณ์ในการทำครัวด้วยครับ ถ้าวันไหนผมได้มีโอกาสเลิกงานเร็วหรือวันหยุดผมนะครับ ผมก็จะออกมาขายของเป็นร้านเกี๊ยวชื่อร้านตาแตกครับ ขายอยู่หน้าปากซอยที่บ้านครับ ก็ขายเป็นอาชีพเสริม โดยปัจจุบันก็ยังทำต่อแต่เป็นรับเป็นข้าวกล่องแทนครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่เสียสละมาดูวิดีโอของผม รบกวนพิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ